คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่ว่าถ้าคุณอยากจะศึกษาหรือว่าใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ย คุณจะต้องมี หลักฐานหรือว่ามีเอกสารอ้างอิง ในความเป็นไปได้นี้ แล้วจะทำให้คุณมีความมั่นใจที่จะใช้ ในเรื่องของกฎธรรมชาติอันนี้ ถ้าพูดในเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามีการ อธิบายนะคะในความเกี่ยวข้องกันระหว่างในเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์กับเรื่องของกฎแรงดึงดูดเอาไว้แบบนี้ ในเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์เป็นวิทยาศาสตร์ที่เขาอธิบายเกี่ยวกับ เรื่องของพลังงานสสารนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของพลังงานที่เล็กจิ๋วมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตอน นิวตรอน อิเล็กตรอน หรืออนุภาคแสง สรุปง่ายๆคือว่าควอนตัมฟิสิกส์นะคะ เป็นโลกจิ๋วของพลังงาน และสิ่งสำคัญที่ควอนตัมฟิสิกส์เขาได้มีการค้นคว้าและสรุปนะคะ ก็คือว่า สสารเนี่ยเท่ากับพลังงาน แล้วยังมีการทดลองนะคะ ที่เขาเรียกว่า Double Slit Experiment หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการทดลองช่องคู่นะคะ โดยการยิงอิเล็กตรอนนะคะ ผ่านช่องสองช่องนะคะ เพื่อให้ภาพ ไปปรากฏที่ฉากด้านหลัง ซึ่งเป็นการทดลองที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์ และสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ดูตามรูปภาพนี้ก็ได้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เห็นด้านซ้ายเนี่ย เมื่อมีการยิงอิเล็กตรอนผ่านช่อง มันจะเกิดเป็นคลื่นหลายๆคลื่นสลับกัน กระจายตัวนะคะ ส่วนภาพด้านขวาเนี่ย เมื่อมีการใช้กล้องในการจับการสังเกต หรือว่ามีการเซ็นเซอร์นะคะ ผลลัพธ์มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะเป็นจุดหรือจะเป็นเส้น ตรงนะคะ ไปกระทบกับ ฉากหลัง จากการทดลองนี้นะคะ ถ้าไม่มีการสังเกต คลื่นที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นแค่คลื่นสลับกันไปมาและกระจายอยู่ทั่วไป แต่เมื่อมีการสังเกตขึ้นมา ผลลัพธ์มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ทีนี้เรามาดูในเรื่องของกฎแรงดึงดูดกันนะคะ สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราสัมผัส สิ่งที่เรารับรู้นะคะ รวมทั้งไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเรา ความรู้สึก ความคิดของเรา ล้วนแล้วแต่เป็นพลังงานนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเราส่งในเรื่องของความคิด ความรู้สึก หรือเราโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการ มันก็จะไปดึงดูดสิ่งนั้นกลับมาให้เราเช่นเดียวกัน เหมือนเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์ ถ้าไม่มีการสังเกต คลื่นนั้นก็แค่คลื่นที่มันกระจายตัวอยู่ทั่วๆไปนี่เอง แต่ถ้ามีการสังเกตเมื่อไหร่ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันก็ไม่ต่างกับเรื่องของกฎแรงดึงดูด วันนี้จดจ่อหรือคุณโฟกัสในสิ่งนั้นๆ สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้น แล้วก็ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน และนี่คือเรื่องของกฎแรงดึงดูด วันนี้คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ขึ้นอยู่ที่คุณตัดสินใจ